เวลากามเทพ vs ปมเสน่หานัวกันมันจริง เรตติ้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เปิดเรตติ้งคืนวันพุธพฤหัสบดีของสองช่องขวัญใจคนเมือง อย่างช่อง 3 และช่องวัน 31 ช่างเป็นอะไรที่คู่คี่สูสีกินกันไม่ลงผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แบบไม่มีใครยอมใคร โดยหลังสัปดาห์ที่ผ่านมาปมเสน่หาพลาดพลั้ง โดนเวลากามเทพทุบ มาสัปดาห์นี้ก็ถึงเวลาทวงเรตติ้งคืน เมื่อ EP ล่าสุด ปมเสน่หาพาเรตติ้งเฉือนชนะไปได้แบบสุดลุ้น โดยทำไปได้ 2.3 ในขณะที่เวลากามเทพ แม้จะพ่ายแพ้แต่ดราม่า RIP พี่ทัศน์ ทอยปฐมพงศ์ก็พาให้เรตติ้งขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนได้เช่นกัน โดยทำได้ที่ 2.0 ในขณะที่แชมป์ก็ยังคงเป็นเจ้าสมิงรีรันรอบที่ 88 ของช่อง 7 ที่ทำได้ 4.3